สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องมหายุทธหยุดพิภพนะครับ ก็มาเจอกันในเล่มที่ สิบหก ในบทที่ สิบห้า นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วหลินต้งของเราก็ได้พางูพิษสามเสียนเข้าไปในหม้อแล้วก็บอกว่ามีของที่เทพยิ่งกว่าอยู่ในก้นบ่อนะทำให้หลินต้งออกมาแล้วก็ทำให้ตระกูลเว่ย
回旋排天声响彻云霄，云装八风花去扑面而来的缠绕，记忆排山倒海的微笑，
ขนหัวรุกกันไป เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
又走来去天玄大陆幻影飘渺。
บทที่สิบห้า ใต้ลาวา ที่กลางอากาศชายหนุ่มร่างสูงโปร่งยืนอยู่มือวางข้างลำตัวใบหน้าฉาบรอยยิ้มที่อ่อนโยนแต่เผชิญหน้ากับรอยยิ้มเรียบนิ่งนี้ทุกกลุ่มที่อยู่รอบทะเลสาบกลับผงะไปไม่กล้าที่จะขยับเขยื้อนเลยทีเดียว เอือก เสียงกลืนน้ำลายนะครับเว่ยซงจ้องมองหลินต้งที่ปรากฏตัวรอยยิ้มเย็นบนใบหน้าแข็งค้างจนดูน่าเกลียดเขากลืนน้ำลายเกิดเสียงดังประหลาดในลำคอจากนั้นมุมปากก็กระตุกพยายามสงบใจตัวเองลง พี่สูอยู่ไหนเสียงของเว่ยซงแตกผ้าขณะเอ่ยถามฮะไม่เหลือแล้วละหลินต้งมองเว่ยซงจากนั้นก็หัวเราะในลำคอและเอ่ยตอบทันควันบรรยากาศที่เงียบงันอยู่แล้วแข็งเย็นเยือกไปในทันทีจากคำพูดของหลินต้งหลายคนสูดลมหายใจเย็นเข้าอย่างเงียบเชียบมั่วจ้านหานเทากับคนที่อื่นที่เหลือนั้นมีสีหน้ามืดครึ้มลงหลายส่วนขณะที่เกิดความยินดีขึ้นในใจโชคดีแล้วที่พวกเขาไม่หัวเสีย ไม่พวกเขาไม่เสียหัวเนื่องจากความโลภนะครับใครจะไปคิดว่าชายหนุ่มที่ดูไม่มีพิษสงอะไรจะน่าสะพรึงปานนี้ นั่นเซียนฝูสื่อกับจอมยุทธขุมพลังเซิ่งเสวียนขั้นต้นเชียวนะ ชายคนนี้กำจัดพวกเขาได้ด้วยขุมพลังเนี่ยผ่านขั้นที่เก้าแววตาของเว่ยซงเหมือนจะดิ่งลงไปชั่วขณะหนึ่งครู่ใหญ่เขาถึงฟื้นคืนสติความหวาดกลัวเบาบางปรากฏในดวงตายามมองหลินต้งขณะที่เสียงเยาะเย้ยจากสมาชิกตระกูลเว่ยด้านหลังเงียบกริบลงบรรยากาศเมื่อก่อนหน้าหายไปอย่างสิ้นเชิงแน่นอนว่าไม่ได้มีแต่พวกเขาที่อยู่ในอาการตกตะลึงแม้แต่ตระกูลกูยังมีสีหน้าเต็มไปด้วยความไม่อยากจะเชื่อดูเหมือนพวกเขายังไม่หายตะลึงจากการที่หลินต้งสังหารเซียนฝูซือได้เต็มที่นัก แกแกรู้ไหมว่าพี่สูเป็นใครอาจารย์เขาเป็นผู้ครองถ้ำพูดวายุฉายาว่ามารมารเฒ่ากระดูกแล้วแกกล้าสังหารเขาจริงๆงั้นเหรอเว่ยซงร้องออกมาอย่างโกรธแค้นเมื่อคืนสติแล้ว มารเฒ่ากระดูกหรือสีหน้าของตระกูลกูเยี่ยนนั้นเปลี่ยนไปเมื่อได้ยินดูเหมือนว่าเขาจะเคยได้ยินชื่อนี้มาอยู่บ้างแต่หลินต้งยังคงฉายสีหน้าไร้อารมณ์เขากล้าฆ่าศิษย์เอกสำนักหยวนเหมือนเป็นร้อยๆคนอย่าว่าแต่ศิษย์เท่านี้เลยหรือว่ามารเฒ่ากระดูกคนนั้นจะโหดกว่าประมุขสำนักหยวนเหมือนทั้งสาม เว่ยซง สูหยุนกดดันและโจมตีกันอย่างต่อเนื่องมิหนำซ้ำยังคิดฆ่าหลินต้งอีกด้วยหลินต้งทำไปเพราะป้องกันตัวเองเท่านั้นหากมารเฒ่ากระดูกรู้เรื่องนี้ก็คงพูดอะไรไม่ได้นี่เป็นเรื่องธรรมดาสามัญในทะเลล้วนมัวอยู่แล้วกูเยี่ยนเอ่ยเสียงเย็น ฮึมข้าไม่สนเหตุผลของเจ้าหรอกเจ้าไปอธิบายกับผู้คุมกฎเองเถอะเมื่อเรื่องนี้ไปถึงหูของเขาน่ะเว่ยซงหัวเราะเสียงเย็น อ๋อแกอยากตายแบบเดียวกับมันงั้นเหรอลินต้งมองเว่ยซงด้วยรอยยิ้มจากนั้นสะบัดแขนหม้อกลั่นสีแดงบนท้องฟ้าสั่นไหวลำแสงสีแดงน่าสะพรึงเปล่งประกายออกที่ปากหม้อสีหน้ากลุ่มของเว่ยซงเปลี่ยนไปฉับพลันเมื่อเห็นพร้อมกับถอยหนีกันพลวัน ถ้ายังไม่ไสหัวไปภายในสิบลมหายใจพวกแกตายแววตาของหลินต้งค่อยๆเปลี่ยนเป็นเยือกเย็นน้ำเสียงอัดแน่นด้วยไอสังหารแรงกล้าใบหน้าของเว่ยซงเปลี่ยนเป็นสีเขียวสลับขาวหลังจากได้ยินจากนั้นเขาก็สะบัดแขนเสื้ออย่างแรงกระชากเสียง กูเยี่ยนอย่าดีใจไปนักพวกแกฆ่าสูหยุนเรื่องนี้ไม่จบลงง่ายๆหรอกข้าจะบอกอะไรให้นะศิษย์พี่ของสูหยุนกำลังโจมตีกูหยุนเทียนตระกูลกูของเจ้าจะต้องเละเป็นโจ๊กในศึกชุลมุนในศึกชุลมุนเลยในศึกชุมนุมวรยุทธ์ครั้งนี้อย่างแน่นอน ว่าไงนะกูเยี่ยนร้องออกมาเมื่อได้ยินสีหน้าเปลี่ยนไปฉับพลันฮ่าฮ่าถึงเวลาเจ้าก็จะรู้เองเว่ยซงหัวเราะเสียงดังจากนั้นดวงตาก็ปรากฏความระแวงและหวาดกลัวเมื่อเหลือบมองหลินต้งด้วยท่าทีมืดครึ้มและไร้ปราณีในที่สุดเขาก็ไม่กล้าที่จะอยู่ต่ออีกเขาสะบัดแขนเสื้อน้ำกลุ่มคนตระกูลเว่ยจากไปอย่างไม่รีรอ แววตาของหลินต้งสงบนิ่มยางมองกลุ่มเว่ยซงถอยฉากไปเขาไม่แสดงสัญญาณว่าจะโจมตีตอนนี้มีสายตาหลายคู่อยู่บนเกาะซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะห้ามไม่ให้ข่าวที่เขาสังหารเว่ยซงกระจายออกไปหากเขาโจมตีและฆ่ากลุ่มของเว่ยซงหลังแต่จะทำให้เกิดปัญหาไม่จำเป็นตามมาอีกยิ่งกว่านั้นจากความสามารถของเว่ยซงก็เป็นเรื่องยากที่อีกฝ่ายจะเป็นภัยคุกคามสำหรับเขาเหล่าจอมยุทธหลากหลายกลุ่มรอบทะเลสาบส่ายหน้าอย่างอับจนปัญญาเมื่อตระกูลเว่ยถอยตัวไปพวกเขาหันมามองหลินต้งที่เย็นชาและเฉยเมยก่อนจะมองหน้ากันในที่สุดก็เริ่มแยกย้ายไปตามทางตอนนี้ไม่มีใครกล้าแย่งผลหัวใจอาถรรพ์ทั้งสามผลจากมือของหลินต้งอีกแล้ว ฟิวฟิวเสียงลมพัดดังอื้ออึงรอบทะเลสาบร่างคนจำนวนมากจากไปอย่างรวดเร็วไม่กี่นาทีต่อมามัวจานกับหานเทาก็ออกจากสถานที่มากปัญหานี้ไปเหมือนกันทะเลสาบเคยเต็มไปด้วยเสียงกลับสงบเงียบอย่างรวดเร็วทุกคนจากไปและทิ้งความเละเทะไว้เบื้องหลังหลินต้งพลิ้วตัวลงจากอากาศยื่นมือออกหม้อกลั่นเผาฟ้ากลายเป็นลำแสงสีแดงพุ่งกลับเข้ามาในร่างจากนั้นหันหลังกลับไปมองกลุ่มของกูเยี่ยนหัวใจสมาชิกตระกูลกูสั่นไหวเมื่อเขาเห็นหลินต้งมองมาดวงตาสงบนิ่งของหลินต้งตอนนี้ราวกับมีดดาบคมกริบซ่อนอยู่ กูเยี่ยนทำได้เพียงรอบถอนหายใจใครจะไปคิดกันละว่าปุ๋ยสดอย่างหลินต้งไปที่กูหยาไปเก็บมาเมื่อสิบกว่าวันก่อนจะทรงพลังมากขนาดนี้หลินต้งเหลือบมองกูเยี่ยนเขากำมือผลหัวใจอาถรรพ์ปรากฏขึ้นสองผลเขาโยนผลหนึ่งให้กูเยี่ยน นี่ของแลกเปลี่ยนกับยาเฉวียนหยวนหนึ่งหมื่นเม็ดกูเยี่ยนรีบรับไหวคลื่นเซิงอุดมสมบูรณ์จากหัวใจอาถรรพ์แผ่ซ่านไว้บนมือทำให้เกิดริ้วแดงหน้าดึงดูดบนดวงหน้าเย็นนางกัดริมฝีปากอย่างรวดเร็วและเอ่ยเสียงเบา ขอบใจนะ นางรู้ดีว่ายาเฉวียนหยวนหนึ่งหมื่นเม็ดเทียบไม่ได้กับมูลค่าของผลหัวใจอาถรรพ์หากไม่ใช่เพราะหลินต้งเข้ามาแทรกในวิกฤตการณ์ที่สิ้นหวังนี้ก็ดูเหมือนว่านางคงไม่มีโอกาสได้ครอบครองผลหัวใจอาถรรพ์แน่แล้ว การพบกันเมื่อข้ามาถึงทะเลล้วนมัวก็ถือว่าเป็นวาสนาร่วมกัน ล้วนมัว <laughs> ก็ยังผิดอยู่นั่นแหละเนาะ ลินต้องยิ้มตอนนี้เขาไม่มีความเย็นชาเหลืออยู่แล้วกลุ่มของกูเยี่ยนช่วยเหลือเขามาโดยตลอดทางจริงๆลินต้งเดินหากูหยาเมื่อพูดจบจากนั้นก็กางมือและลูบหัวสาวน้อยเขาพลิกมือวูบหนึ่งผลหัวใจอาถรรพ์ปรากฏขึ้นจากนั้นยื่นให้อีกฝ่ายต่อหน้าสายตาอิจฉาหลายคู่ของสมาชิกตระกูลกูรอบด้าน นี่ ให้ข้าหรือเจ้าคะดวงตาของกูหยาจ้องมองผลหัวใจอาถรรพ์สีเขียวมรกตนางอยากได้แต่ไม่กล้ารับไว้จึงได้แต่มองลินต้งและเอ่ยถามอย่างประหม่า สาวน้อยถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าข้าคงถูกสัตว์อสูรกินไปแล้วชีวิตข้ามีค่ามากกว่าผลหัวใจอาถรรพ์นะลินต้งหัวเราะวางผลหัวใจอาถรรพ์บนมือของกูหยาหญิงสาวรับไว้อย่างลิงโลด เจ้ามีแผนทำอะไรต่อลินต้งหันไปมองกูเยี่ยนและเอ่ยถามหลังมอบผลไม้หัวใจอาถรรพ์ให้ไปสองลูก ข้าต้องการบรรลุขุมพลังเซิ่งเสวียนด้วยพลังจากผลหัวใจอาถรรพ์กูเยี่ยนเอ่ยความคิดออกมาศึกชุมนุมวรยุทธ์ห้าตระกูลจะเริ่มขึ้นอีกสองเดือนข้างหน้าถ้านางสามารถพัฒนาขุมพลังเซิ่งเสวียนได้ก็ดูเหมือนว่านางจะเพิ่มพลังให้ตระกูลกู่ขึ้นมาได้บ้างระหว่างการประลองหลินต้งพยักหน้าเมื่อได้ยินสายตาเบนไปที่ทะเลสาบเงียบสงบพร้อมกับเอ่ยขึ้น ข้าจะลงไปที่ก้นทะเลสาบสักหน่อยข้างล่างคงจะอันตรายไม่น้อยข้าจะไม่รั้งหากเจ้าต้องการไปด้วยแต่ข้าไม่รับประกันความปลอดภัยนะ แม้ปีศาจพิษสามเสียนจะพอคุ้นเคยกับทะเลสาบนี้อยู่บ้างแต่หลินต้งที่รอบคอบก็ไม่เชื่อว่าจะปลอดภัยไม่อย่างนั้นด้วยแรงดึงดูดของแก่นน้ำกำเนิดวิญญาณปีศาจพิษสามเสียนคงพยายามทุกวิถีทางคว้ามาให้ได้นานแล้วกูเยี่ยนตะลึงกับคำพูดของหลินต้งจากนั้นก็เหลือบมองทะเลสาบที่เงียบสงบความเฉลียวฉลาดทำให้เดาได้ว่าหลินต้งต้องมีเหตุผลแต่นางก็ไม่ได้ถามลึกไปอีกพวกนางได้รับหลายสิ่งหลายอย่างจากหลินต้งมากแล้วคงเป็นเรื่องเกินตัวถ้าเอ่ยปากขออีก ตกลงเจ้าไปเถอะระวังด้วยล่ะถ้ามีเวลาพอเราจะช่วยระวังข้างนอกให้กูเยี่ยนคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนเอ่ยพลางพยักหน้าหลินต้งยิ้มและพยักหน้าจากนั้นก็ลูบศีรษะเล็กของกูหยาทันใดนั้นมุ่งหน้าไปที่ทะเลสาบ พี่หลินต้งระวังตัวด้วยนะเจ้าคะกูยาโบกมือเล็กอยู่เบื้องหลังหลินต้งโบกมือและหันหลังให้เขาเคลื่อนตัวลงไปน้ำกระเซ็นขึ้นมาเมื่อเขากระโดดลงไปในทะเลสาบอันเย็นเฉียบจากนั้นก็เร้าคลื่นหยวนห่อหุ้มร่างกายดำดิ่งลงไปในทะเลสาบ พี่กูเยี่ยน ทำไมเขาต้องลงไปที่ก้นทะเลสาบล่ะมีสมบัติอยู่งั้นเหรอสมาชิกตระกูลกู่คนหนึ่งมองคลื่นกระเพื่อมที่กระจายตัวบนผิวทะเลสาบพลางเอ่ยถามเสียงเบากูเยี่ยนเหลือบมองชายหนุ่มด้วยท่าทีนิ่งสงบและเอ่ยตอบ คนเราควรพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีไม่งั้นจะติดคอตายถ้ากินมากเกินไปชายหนุ่มรีบพยักหน้าอย่างกดดันเมื่อได้ยินเขาไม่กล้าพูดอะไรต่ออีกรับคำสั่งเราจะตั้งค่ายพักที่นี่สำรวจโดยรอบไว้ข้าจะปลีกตัวพยายามพัฒนาสู่ขุมพลังเซิ่งเสวียนกูเยี่ยนโบกมือจากนั้นร่างระหงกระโจนขึ้นไปบนก้อนหินใหญ่นั่งลงดวงตาทั้งคู่จับจ้องไปที่ผิวทะเลสาบต่อมาก็ละสายตากำมือจนผลหัวใจอาถรรพ์ปรากฏขึ้นและหลับตาลง วับวับวับ คลื่นหยวนห่อหุ้มร่างรอบกายหลินต้งเอาไว้พลังแก่กล้าทำให้หลินต้งแหวกว่ายอยู่ในน้ำได้ราวกับปลาตัวหนึ่งขณะดำดิ่งลงไปยังก้นทะเลสาบเกิดละลอกคลื่นมากมายตลอดทางจากภายนอกพื้นผิวทะเลสาบกว้างใหญ่มากแต่เมื่อเข้ามาแล้วจะพบว่าพื้นผิวด้านบนนั้นเป็นเพียงแค่ปลายยอดภูเขาน้ำแข็งหากมองความลึกของทะเลสาบความมืดมิดที่ดูก้นราวกับปากปีศาจขนาดใหญ่ทำให้คนมองถึงกับขนหัวลุก ขณะที่ดำลงไปใกล้จนถึงก้นทะเลสาบหลินต้งก็สัมผัสได้ว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆอยู่ที่นี่เลยสิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกประหลาดใจมากคลื่นเซิงที่นี่หนาแน่นมากเหมาะที่จะเป็นสถานที่ที่อยู่อาศัยแต่น่าแปลกที่เขาไม่เห็นแม้แต่ปลาตัวเล็กๆภายในทะเลสาบกว้างใหญ่นี่เลยคลื่นจิตของเขาแผ่กระจายออกไปกว้างได้ผมเดารับกลับมาเป็นความเงียบงันที่อันตรายถึงชีวิต ภาพผิดปกตินี้ทำให้ลินต้งนึกในแวงในใจขึ้นมาคลื่นหยวนทะลักออกจากร่างราวกับแม่น้ำส่วนคลื่นจิตทรงพลังก็กระจายไปทั่วทั้งแขนขาเตรียมพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ปิ้ว เสียงบางจางดังออกจากทะเลสาบเงียบสงบเมื่อลินต้งเคลื่อนล่างผ่านดวงตาเขาเบนไปที่ก้นทะเลสาบมืดมิดและจ้องเขม็งเขารู้สึกได้ว่าอุณหภูมิของน้ำในบริเวณนี้พุ่งสูงอย่างมีนัย ทะเลสาบแห่งนี้แปลกประหลาดจริงๆความคิดนี้ผุดขึ้นในใจหลินต้งก่อนที่ร่างจะดำดิ่งลงไปอีกสถานการณ์นี้ยังคงดำเนินต่อไปประมาณสิบนาทีก่อนที่แสงสีแดงจ้าจะปรากฏขึ้นท่ามกลางความมืดมิดไม่มีที่สิ้นสุดขณะเดียวกันอุณหภูมิน้ำโดยรอบก็พุ่งขึ้นสูงอย่างรวดเร็ว บุ๋ง ขนาดของแสงสีแดงเบื้องล่างใหญ่ขึ้นเมื่อหลินต้งดำลึกขึ้นไม่นานเขาก็เห็นว่านี่คือฐานหินราวาขนาดสุดลูกหูลูกตาราวาสีแดงเพลิงกระจายไปทั่วก้นทะเลสาบดูราวกับคมที่กำลังลุกไหม้ส่งเสียงเดือดปุดๆเมื่อปะทุขึ้นมาขณะที่น้ำทะเลสาบเย็นเยือกรอบด้านกำลังได้ความร้อนจนเดือดพล่านหลินต้งมองภาพตรงหน้าอย่างตกตะลึงจากนั้นก็อดไม่ได้ที่จะเม้มปากดูเหมือนว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้พบเห็นภาพน่าพิศวงของไฟและน้ำอยู่ร่วมกัน ปีศาจพิษสามเสียนบอกว่าแก่นน้ำกำเนิดวิญญาณอยู่ที่ก้นทะเลสาบแต่ข้าไม่รู้สึกถึงคลื่นพลังที่นี่เลยลินต้งเรียกสติกลับมาอย่างรวดเร็วดวงตากวาดมองรอบทิศและคลื่นจิตก็ขยายรัศมีออกไปอีกแต่ไม่นานเขาก็ขมวดคิ้วนั่นเพราะไม่มีคลื่นพลังอื่นใดอยู่ที่ก้นทะเลสาบนอกจากสายธาราวาลืมเรื่องแก่นน้ำกำเนิดวิญญาณไปได้เลย หรือว่าเจ้านั่นโกหกหรือเปล่าลินต้งขมวดคิ้วแน่นก่อนจะส่ายหน้าอย่างรวดเร็วแม้ว่าปีศาจพิษสามเสียนจะไว้ไม่ได้ไว้ใจไม่ได้เต็มร้อยแต่ก็น่าจะมีความจริงอยู่ในคำพูดอยู่บ้างยิ่งกว่านั้นอีกฝ่ายน่าจะรู้ดีเป็นเรื่องง่ายสำหรับคนโกหกแบบนี้ซึ่งตอนนั้นหากเจอวิธีล้วงความลับของลินต้งเข้าไปเขานั่นแหละจะเป็นฝ่ายที่ทรมาน หรือว่าจะอยู่ข้างใต้ลาวา สายตาของหลินต้งเบนไปและหยุดอยู่ที่หินหนืดเหนียวที่เป็นเดือดเป็นที่เดือดเป็นฟองนั้นเขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะแบมือเรียกหม้อกลั่นเผาฟ้าออกมาเข้าเขาเข้าไปข้างในจากนั้นก็ควบคุมให้หม้อกลั่นเผาฟ้ากลายเป็นลำแสงพุ่งตรงไปที่ลาวาเดือดปุดๆเบื้องล่างวูบหม้อกลั่นเผาฟ้าไม่เจอแรงต้านใดๆเมื่อกระทบกับลาวาจากนั้นมันผุบๆโผล่ในหินหนืดอย่างง่ายดายลินต้งอยู่ข้างในถอนหายใจอย่างโล่งอกเมื่อเห็นดูเหมือนการคาดเดาของเขาจะถูกต้องแล้วลินต้งซ่อนอยู่ในหม้อกลั่นเผาฟ้าขณะที่คลื่นจิตกระจายออกไปเก็บภาพข้างใต้ลาวาไว้ในใจแม้แต่ลินต้งยังอดไม่ได้ที่จะอึ้งไปเมื่อเห็นภาพเหล่านี้ถูกส่งกลับมาจัตุรัสกว้างขวางปรากฏเบื้องหลังสายธารลาวาไม่มีลาวาหรือน้ำทะเลสาบอยู่ที่นั่นเลยมองเห็นก้อนหินสีแดงเพลิงวางอยู่ทั่วอย่างเป็นระเบียบเป็นความเรียบง่ายที่แฝงด้วยกลิ่นอายความเก่าแก่ ลินต้งพุ่งออกจากหม้อกลั่นเผาฟ้ามองจัตุรัสที่ซ่อนตัวอยู่ภายใต้ลาวาตรงก้นทะเลสาบและอึ้งไปครู่หนึ่งจัตุรัสแห่งนี้เกิดจากน้ำมือมนุษย์เขาสงสัยขึ้นมาว่าใครกันซ่อนจัตุรัสไว้ที่แบบนี้ เอ๋ขณะที่ลินต้งจมดิ่งอยู่ในความคิดเรื่องนี้เขาสัมผัสได้ถึงคลื่นเส้นแรงกล้าละลอกแล้วละลอกเล่ากระจายออกมาจากที่ไกลๆหัวใจของเขาเต้นถี่เมื่อเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วใช้เวลาเดินทางอยู่หลายนาทีก็เห็นบ่อหินขนาดใหญ่สิบกว่าศอกตรงกลางจัตุรัสหินหนืดสีแดงเพลิงพ่นออกมาจากภายในบ่อหินมีหนำซ้ำยังมีริ้วแสงสีเขียวปล่อยออกมาจากจุดศูนย์กลางของธารลาวาอย่างต่อเนื่องริ้วแสงสีเขียวหยกรวมตัวกันเหนือลาวาหนาประมาณหนึ่งศอกเมื่อถูกปล่อยออกมามีกลุ่มของเหลวสีเขียวหยกขนาดราวฝ่ามือลอยอยู่กลางอากาศคลื่นเซิงหนาแน่นอธิบายไม่ได้ถูกปล่อยออกมาเป็นฟองปุดๆดูเหมือนว่าพื้นที่โดยรอบจะเต็มไปด้วยพลังเพราะสิ่งนี้ นี่คือแก่นน้ำกำเนิดวิญญาณลินต้องมองของเหลวสีเขียวหยกที่เพิ่มขึ้นจากภายในลาวาขณะที่ดวงตาร้อนแรงขึ้นธรรมชาติอันลึกลับมักจะสรรสร้างสมบัติภายใต้ผืนโลกแก่นน้ำกำเนิดวิญญาณก็เหมือนกับน้ำกลั่นทิพย์แก่นพิภพ ของเรานี้เป็นวัตถุที่เป็นผู้โชคดีเท่านั้นที่จะหาเจอและมีประโยชน์อเนกอนันต์ต่อการบ่มเพาะพลังยุทธของผู้นั้นด้วยหลินต้งเลียปากแต่นิสัยระแวดระวังของเขาไม่เสียไปเมื่ออยู่ต่อหน้าแรงยั่วยุในเมื่อแก่นน้ำกำเนิดวิญญาณมีอยู่ที่นี่จริงก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะคว้ามาไม่อย่างนั้นคนที่แข็งแกร่งอย่างปีศาจพิษสามเสียนจะทิ้งสมบัติล้ำค่าไว้ที่นี่ได้อย่างไร ดวงตาของหลินต้งเริ่มสำรวจบริเวณรอบบ่อหินหนืดอย่างระมัดระวัง ดวงตาพิเคราะห์มองทุกตารางนิ้ว เขามองอยู่ต่อเนื่องเป็นเวลานานก่อนจะละสายตา และสายตาก็จะสะดุดลง เขาพบว่ามีเส้นแสงสีแดงหม่นจางจำนวนมากกระจายอยู่พื้นที่ที่เป็นพื้นดินสีแดงสว่าง เส้นแสงสีแดงเหล่านี้มองเห็นไม่ชัด บวกกับพื้นดินเป็นสีแดงสว่าง หากไม่สังเกตดีๆก็จะหาไม่เจอ ค่ายกลนี่ สายตาหลินต้งไล่ตามเส้นสายสีแดงจำนวนมากที่ขยายออกรอบนอก ในที่สุดเขาก็ถอนหายใจยาว นั่นเพราะเส้นสายสีแดงเชื่อมต่อกันนี้ ก่อตัวเป็นค่ายกลปกคลุมบ่อหินหนืดโดยบังเอิญหลินต้งตรวจจับไม่ได้ถึงอันตรายใดๆจากค่ายกลนี้ แต่เขารู้ว่าค่ายกลที่ไม่สามารถตรวจจับอะไรได้เลยเป็นค่ายกลที่น่าสะพรึงอย่างแท้จริง มือของหลินต้งยกมือลูบคาง เขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะสะบัดมือ ร่างสีดำปรากฏตรงหน้า นี่คือหุ่นเงามารที่เขาได้มาจากเขตยี่มัวนั่นเอง ไปเลย หลินต้งพลิกนิ้ว หุ่นเงามารก็พุ่งตัวไปยังบ่อหินร้อนเบื้องหน้าด้วยความเร็วดุจสายฟ้า จากนั้นก็คว้าแก่นน้ำกำเนิดวิญญาณเอาไว้ ชา ดวงตาของหลินต้งหดเกร็งขณะที่หุ่นเงามารกำลังจะไปถึงบ่อหินนั้น นั่นทำให้เขาเห็นลำแสงรอบบ่อหินสว่างวาบ ค่ายกลขนาดใหญ่ก่อตัวเป็นรูปร่างบนพื้นดิน จากนั้นแสงสีแดงสว่างก็พุ่งแหวกอากาศออกมา ซัดเข้าที่ร่างหุ่นเงามารอย่างหนักหน่วง ปัง ร่างหุ่นเงามารสั่นไหวรุนแรงจากการปะทะ จากนั้นหลินต้งอ้าปากค้างเมื่อเห็นว่าร่างแข็งแกร่งของซากมารเริ่มสลายเป็นเถ้าถ่านอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจ เอือก เสียงดังจากลำคอหลินต้งเมื่อเห็นหุ่นเงามารตัวเองสลายกลายเป็นเถ้าถ่าน หุ่นนั้นมีเศษเสี้ยววิญญาณอภิมนุษย์ของเขา ตอนนี้วิญญาณอภิมนุษย์ส่วนนั้นก็สลายไปพร้อมกันแล้วด้วย เป็นค่ายกลที่น่ากลัวจริงๆ ดวงตาของหลินต้งเคร่งเครียด ซากมารแข็งแกร่งมาก แม้แต่การโจมตีเต็มกำลังของจอมยุทธขุมพลังเซิ่งเสวียงขั้นต้นยังไม่สามารถทำลายได้ แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นเถ้าธุลีจากลำแสงเล็กๆนั้น พลังทำลายล้างเต็มรูปแบบของลำแสงนี้จะน่ากลัวเพียงใด ไอ้เจ้านั่นไว้ใจไม่ได้จริงๆ ลินต้งเบ้ปาก เขาเดาอยู่แล้วว่าต้องมีอะไรแปลกๆในคำพูดของปีศาจพิษสามเสียน ตอนนี้ก็พิสูจน์การคาดเดาของเขาได้แล้ว ถ้าเมื่อครู่เขาคว้าแก่นน้ำกำเนิดวิญญาณอย่างไม่ระมัดระวัง ก็ดูเหมือนต้องกลายเป็นเถ้าถ่านไปแล้ว เมื่อใดที่เขาตาย เจ้านั่นคงจะทำลายปราการหม้อกลั่นเผาฟ้าออกมาได้ ลินต้งหรี่ตาลงจ้องมองบ่อหิน นาทีต่อมาเขาก็หัวเราะเสียงเย็น เขาโบกมือวูบ หม้อกลั่นเผาฟ้าเปลี่ยนเป็นลำแสงพุ่งตรงไปยังบ่อหิน ในเมื่อกล้าโกหกข้าก็จะทำให้แกได้ลิ้มลองรสชาติของแสงนั่นบ้าง หม้อกลั่นเผาฟ้าพุ่งตรงไปที่บ่อหินหนืด จากนั้นหม้อปากหม้อก็สั่นไหว ร่างหน้าอนาถถูกเขวี้ยงไว้ข้างหน้า แม่ยังโคตร ฟิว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  ร่างคนคนหนึ่งกระเด็นออกจากหม้อกลั่นเผาฟ้าอย่างน่าอนาถ แววปิติฉายบนใบหน้าของชายหัวโลน เมื่อพบว่าตนเองเป็นอิสระจากการจองจำในหม้อกลั่น แต่ความรู้สึกนี้ยังไม่ทันได้คลี่เต็มดี เขาเห็นหลินต้งมองมาด้วยรอยยิ้มจากที่ไกลออกไป ปีศาจพิษสามเสียรู้สึกหูอื้อขึ้นมาเมื่อเห็นรอยยิ้มของหลินต้งเขาเรียบลืบตามองขึ้นพบบ่อหินหนืดปรากฏแก่สายตาทันใดนั้นม่านตาก็หดเกร็งพร้อมกับแววตกตะลึงและหวาดผวาชาบนใบหน้าไอ้เลวเอ้ยเสียงกลด่าพ่นออกจากปากปีศาจพิษสามเสียนฉับพลันขึ้นพลังมหาศาลก็กวาดออกจากร่างของเขาพร้อมกับเคลื่อนตัวหนีชัดว่าปีศาจพิษสามเสียนนี้คุ้นเคยกับสถานที่แห่งนี้ยิ่งกว่านั้นยังรู้ดีว่าบ่อหินนี้ทรงพลังขนาดไหนมีหนำซ้ำเขายังทนทุกข์ทรมานเพราะสิ่งนี้อีกด้วยหลินต้งมองปีศาจพิษสามเสียนที่ตอบสนองอย่างรวดเร็วและคลี่ยิ้มบางออกมาเขาเห็นลำแสงสีแดงรอบบ่อหินส่องประกายค่ายกลยักษ์ก็ปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วว้าบลำแสงรวมตัวกันโดยไม่เว้นช่วงเส้นสายสีแดงพุ่งออกมาอย่างเงียบเชียบอีกครั้งหลินต้งไม่สามารถสัมผัสได้กระทั่งคลื่นพลังเล็กน้อยจากลำแสงเหล่านั้นแต่เขารู้ว่าสิ่งนี้มีพลังทำลายล้างอย่างแท้จริงฟิวลำแสงสีแดงพุ่งมาเร็วรี่ร่างปีศาจพิษสามเสียนเพิ่งจะถอยหนีได้จังหวะที่มาถึงไม่นานก็ซัดที่ร่างเขาต่อหน้าสายตาหวาดผวาอัก ลำแสงดูจะมีขนาดเล็กมากแต่ปีศาจพิษสามเสียนดูราวกับถูกพลังยิ่งใหญ่ซัดใส่ทันใดนั้นเขาก็กระอักเลือดออกมาคำหนึ่งขณะที่แขนข้างหนึ่งสั่นไหวรุนแรงลำแสงสีแดงสดส่วนหนึ่งกวาดออกมาอย่างรวดเร็วแขนข้างหนึ่งของปีศาจพิษสามเสียนไหม้เป็นจุณในทันทีที่ลำแสงนั้นแล่นผ่าน ฉับ สีหน้าของปีศาจพิษสามเสียนเปลี่ยนไปเมื่อมองแสงสีแดงลุกลามไปทั่วแขนเขากัดฟันแน่นพร้อมกับมืออีกข้างเปลี่ยนเป็นดาบคม เปลี่ยนเป็นดาบคมตัดแขนออกเลือดสดกระจายแขนร่วงหล่นลงมาชา ก่อนที่แขนข้างนั้นจะหล่นลงในบ่อหินหนืดก็ไหม้เป็นจุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วดวงตาของหลินต้งสั่นไหวเมื่อมองภาพนี้จากด้านนอกบ่อหินหนืดพลังทำลายล้างของค่ายกลนี้น่าสะพรึงเกินไปแล้ววาบค่ายกลสว่างวาบอีกครั้งขณะที่ความคิดวูบผ่านในใจหลินต้งลำแสงสีแดงอีกสายก็พุ่งตรงเข้าหาปีศาจพิษสามเสียน ไอ้หลินต้งไอ้บ้าข้าจะฉีกแกเป็นมันพันชิ้นพอเห็นลำแสงสีแดงพุ่งมาโจมตีอีกครั้งปีศาจพิษสามเสียนก็ตกใจขวัญกระเจิงขณะเดียวกันเสียงคำรามโกรธเกรี้ยวก็ดังจากปากของเขาอย่างต่อเนื่องเขาไม่คิดเลยว่าหลินต้งจะเจ้าเร่ห์มากขนาดนี้ไม่เพียงแต่จะไม่หลงกลเขาแล้ววิธีการยังโหดเหี้ยมยิ่งกว่าเขาถูกหลินต้งเหวี่ยงเข้าค่ายกลนี้ให้เป็นหนูทดลองอักโลหิตสดพุ่งออกจากปากปีศาจพิษสามเสียนอีกคำหนึ่งจากนั้นพลังป่าเถื่อนและดุดันก็โถมขึ้นมาในร่างร่วมกับเลือดนั้นพ่นออกมาแสงสีแดงเลือดนั้นซ่านออกมาในทันทีเปลี่ยนเป็นเกล็ดสีแดงขนาดสิบศอกความแข็งแกร่งสะท้อนบนผิวเกล็ดชัดว่าปีศาจพิษสามเสียนงัดกลยุทธ์ทุกทางเพื่อเอาชีวิตรอด ฟิวเกล็ดสีแดงเพิ่งจะก่อตัวลำแสงสีแดงก็พุ่งตรงมาจากนั้นซัดใส่เกล็ดอย่างรุนแรงไม่นานปราการป้องกันที่ปีศาจพิษสามเสียนทุ่มพลังทั้งหมดสร้างขึ้นก็เริ่มแตกร้าวในที่สุดก็แตกกระจายท่ามกลางเสียงดังสนั่น ร่างของปีศาจพิษสามเสียนกระเด็นไปข้างหลังอย่างน่าอนาถแต่ก็ยังสกัดลำแสงสีแดงไว้ได้บ้างด้วยพลังป้องกันทั้งหมดที่มีแม้ว่าจะสกัดการโจมตีครั้งนี้ไว้ได้แต่ใบหน้าปีศาจพิษสามเสียนไม่ฉายแววยินดีเลยสักนิดตรงกันข้ามกับมีแววหวาดผวายิ่งกว่าเดิมเหตุผลที่อีกฝ่ายรู้สึกกลัวขึ้นมาก็ทำให้หลินต้งเข้าใจอย่างรวดเร็วนั่นเพราะเขาเห็นว่าค่ายกลที่ปกคลุมบ่อหินหนืดปล่อยลำแสงเข้มกว่าเดิมออกมาลำแสงสามสายพุ่งตรงออกมาในเวลาเดียวกันการโจมตีของค่ายกลแข็งแกร่งขึ้นหากถูกสกัดไว้ได้เมื่อเป็นเช่นนี้การเข้าไปในค่ายกลก็ไม่ต่างจากการถูกทรมานด้วยลำแสงโจมตีไม่มีที่สิ้นสุดจนกว่าผู้บุกรุกจะถูกฆ่า ฟิวฟิวเลือดสามคำพ่นออกมาจากปากปีศาจพิษสามเสียนขณะที่ลำแสงสีแดงกำลังจะพุ่งมาถึงและเปลี่ยนเป็นโล่เกล็ดสีแดงสดสามอันโล่เกล็ดแตกกระจายจากนั้นลำแสงสีแดงห้าสายปรากฏขึ้นอีกครั้งต่อหน้าสายตาสิ้นหวังของปีศาจสามเสียนการโจมตีพวกนี้ไม่มีที่สิ้นสุด สีหน้าของหลินต้งเคร่งขรึมลงและเฉยเมยเมื่อมองปีศาจพิษสามเสียนที่มีสภาพน่าอนาถและอ่อนเปลี้ยภายในค่ายกลคลื่นหยวนเริ่มพวยพุ่งในร่างของเขาขณะที่ปีศาจพิษสามเสียนถูกโจมตีเขาก็ตระหนักได้ถึงช่องโหว่ในค่ายกลหลังจากสังเกตมาอย่างละเอียดยิบแม้ว่าค่ายกลนี้จะมีพลังโจมตีที่แข็งแกร่งแต่ก็ต้องการเวลาในการรวบรวมพลังขึ้นมาอีกครั้งแม้ว่าช่วงเวลาที่เกิดขึ้นจะสั้นมากแต่ก็มีอยู่อย่างไม่ต้องสงสัยบางทีนี่อาจจะเป็นโอกาสเดียวที่เขาจะผ่านเข้าไปได้ดวงตาลินต้งจ้องเขม็งตรงค่ายกลร่างโน้มไปข้างหน้าพร้อมกับรอจังหวะเหมาะที่จะชิงลงมือโอกาสนี้เกิดขึ้นไม่นานแสงฉายวูบในดวงตาของลินต้งหลังจากลำแสงสีแดงสดพุ่งออกมาอีกครั้งปิ้วปีกมังกรเขียวกลางบนแผ่นหลังของหลินต้งร่างเปลี่ยนเป็นลำแสงพุ่งตรงเข้าไปในค่ายกลลาวาด้วยความเร็วแสงจากนั้นเขาเอื้อมมือคว้าพลังกลืนกินปะทุสูบเอาแก่นกำเนิดวิญญาณออกมาวูแก่นกำเนิดวิญญาณเขียว สีเขียวหยกลอยขึ้นในอากาศตกลงบนฝ่ามือหลินต้งอย่างรวดเร็วเขาไม่หยุดเคลื่อนไหวสักอึดใจเดียวขณะคว้าสมบัติชิ้นนี้มาได้ปีกกระพือและหมุนตัวหนีกลับแต่ค่ายกลกลับสว่างเรืออีกครั้งขณะที่หลินต้งหันหลังกลับลำแสงสีแดงสดสองสายแหวกอากาศมาหาอย่างเงียบเชียบสีหน้าของหลินต้งขรึมลงเมื่อมองลำแสงที่พุ่งตรงมาความคิดหนึ่งเกิดขึ้นหม้อกลั่นฟ้าก็พุ่งออกมาปะทะกับลำแสงสองสายอย่างจังตุ้มตูม เสียงกังวานดังก้องไปทั่วจัตุรัสแสงจากหม้อกลั่นฟ้าจางลงในชั่วพริบตาโชคดีที่สามารถรับลำแสงสองสายที่พุ่งเข้ามาได้กึกหลินต้งไม่หยุดนิ่งเขายันนิ้วหัวแม่เท้าเข้ากับหม้อกลั่นเผาฟ้าพร้อมกับร่างส่งเสียงวูบไหวพุ่งออกจากบ่อหินหนืดแต่แล้วเสียงหัวเราะชั่วร้ายก็ดังขึ้นขณะที่เขากำลังจะออกจากรัศมีการโจมตีของค่ายกลพอดี คิดจะหนีไรเวนแกคิดจะง่ายขนาดนั้นเชียวเหรอในเมื่อแกอำมหิตนักก็ตายที่นี่เถอะปีศาจพิษสามเสียนในสภาพโชคเลือดที่แขนขาดไปข้างหนึ่งปรากฏตัวต่อหน้าหลินตงขณะที่รอยยิ้มขมขื่นและแค้นเคืองฉายบนใบหน้าไม่นานร่างของอีกฝ่ายก็เริ่มพองอย่างรวดเร็ว จะทำร้ายตัวเองงั้นเหรอม่านตาของหลินต้งหดเกร็งปัง ร่างของปีศาจพิษสามเสียระเบิดออกพร้อมกับสัญญาณอันตรายร้องเตือนในใจหลินต้งเลือดกระเซ็นออกไปในทุกทิศทางคลื่นพลังรุนแรงอัดหลินต้งจนกระอักเลือดกระเด็นถอยหลังขณะที่ซัดลงไปในกลางบ่อหินหนืดวาบ ขณะที่หลินต้งปาดคราบเลือดตรงมุมปากออกท่าทีก็ดิ่งลงเขาเหลือบตามองขึ้นไปเห็นลำแสงพุ่งขึ้นรอบๆมวลลาวาฉับพลันลำแสงสีแดงสดนับสิบสายปะทุขึ้นมาพุ่งมาหาหลินต้งจากทุกทิศทาง นรกแล้วแม้แต่คนสงบสงบนิ่งอย่างหลินต้งยังมีใบหน้าซีดเผือกเมื่อเห็นลำแสงสีแดงจำนวนมากขนาดนี้ดวงตาสาประกายบ้าคลั่งทันใดนั้นเขาจ้องบ่อหินหนืดเบื้องล่างเขม็ง ข้าจะลองเดิมพันด้วยทุกอย่างที่มีหลินต้งจ้องมองบ่อหินหนืดเขาขบฟันแน่นหยุดหนีร่างเคลื่อนที่กระโจนลงไปในบ่อก่อนที่แสงสีแดงจะพุ่งลงจากจนหินหนืดในบ่อกระเซ็นออกไป ซาแสงสีแดงเหล่านั้นหยุดค้างอย่างน่าประหลาดเมื่อหลินต้งหนีเข้าไปในบ่อแล้วต่อมาก็หายไปเป็นพื้นที่เวิ้งว้างว่างเปล่าแต่หลินต้งไม่ได้เห็นภาพนี้นั่นเพราะเขารู้สึกว่าร่างตนเองกำลังจมลงไปในทันทีที่กระโจนลงในบ่อหินหนืดความร้อนที่เขาคาดหวังว่าจะเกิดกลับไม่เกิดจากนั้นเขาก็ลืมตาอย่างฉงนก็เห็นว่าโลกภายนอกใต้บ่อหินหนืดนี้เป็นพื้นที่แยกตัวออกจากโลกภายนอก นี่มันหลินต้งมองภาพตรงหน้าแววไม่อยากจะเชื่อระคนตกตะลึงค่อยๆชาบนในบนดวงตา เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่สิบห้าเรียบร้อยแล้วนะครับบ่อหินหนืดนี้มันอันเดียวกับที่เซียวเหยียนไปได้ไฟบัวไฟไฟอันหนึ่งใช่ไหมในในโรงเรียนเจียนหนานหรือเปล่า <laughs> อย่างว่านะมันโลกเดียวกันนะนะคนคนฟังมาถึงตรงนี้ก็ยังไม่รู้ก็คือมันมันเป็นจักรวาลเดียวกันนะมันก็เลยมีอะไรคล้ายๆกันก็คือมันเป็นจักรวาลเดียวกันเดี๋ยวมารวมกันโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ